ในวันที่คุณทำแฟนคุณเสียใจที่สุดแล้วคุณเดินหนีเข้าไปจำไว้นะครับเขาเนี่ยอยากจะคุยกับคนอื่นมากอยากจะปรึกษาใครสักคนที่เข้าใจมาก แต่แฟนคุณเนี่ยกำลังสู้กับสิ่งพวกนี้อยู่นะครับเพราะไม่อยากให้คุณเสียใจ บางคนเนี่ยไม่รู้หรอกนะครับว่าแฟนของคุณเนี่ยนะถึงจะทะเลาะกันถึงจะตีกันถึงจะด่ากันถึงจะว่ากันเนี่ย แต่เนี่ยสู้ขนาดไหนนะครับทำเพื่อคุณขนาดไหนเพราะฉะนั้นในวันที่คุณทะเลาะกันอย่าเดินหนีเข้าไปครับ เคลียร์กันให้จบนะครับพูดปัญหาให้จบตรงนั้นเลยนะจับมือกันไปไปทั้งๆที่กำลังโกรธกันอยู่แบบนี้ก็ได้นะครับแต่อย่าทิ้งเข้าไปอย่าหนีเข้าไปทำเหมือนวันแรกที่คุณอยากจะคบกับเขาอยากจะรักเขาไว้เป็นแฟนนะครับอยากจะแต่งงานด้วยกันอยากจะใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันนะแล้วชีวิตของคุณจะมีความสุขครับขอบคุณครับ